แม่มิวใส่เสื้อเอวลอยโชว์ท้องหกเดือนสมแล้วที่ได้ลูกสาว ถึงจะท้องได้หกย่างเจ็ดเดือนแล้ว แต่ก็เป็นคุณแม่ที่ไม่ปล่อยตัวให้พังแต่อย่างใดสำหรับสาวมิวนิษฐา ที่ล่าสุดขออวดหุ่นคนท้องอ่อนๆในชุดสุดแซ่บอวดหน้าท้อง ผิวเนียนๆและหน้าหวานๆยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน เรียกได้ว่าท้องลูกสาวทำเอาว่าที่คุณแม่สวยสะพรั่ง มีน้ำมีนวลยิ่งกว่าเดิมแบบสุดๆ ส่วนสามีอย่างไฮโซเซนนั้นทั้งรักและเห่อลูกสาวในท้องมาก ดูแลภรรยาอย่างดี ชนิดยุงไม่ให้ไต่ไดไม่ให้ตอม กันเลยทีเดียว